ครูเป็นคนชอบเอาก้อนที่เหลือมาแปะแปะแปะเป็นคนที่ประหยัดสุดแล้วค่ะไม่ทิ้งค่ะไม่มีนะคะนี่แปะทุกซอกทุกมุมนะคะแล้วก็อันนี้แบ่งใช้กับหน้าอันนี้ของพี่อูอันนี้ของครูแล้วก็อันนี้นะคะครูก็จะตัดเพื่อที่จะมาใช้กับหน้านะคะครูจะพอกหน้าทิ้งไว้แล้วเอามายีเพื่อทาตัวก่อนนอนหรือทาแทน ครีมทาผิวนะคะทาอันนี้ค่ะไม่ต้องกลัวนะคะสมุนไพรล้วนๆค่ะใช้แทนครีมทาผิวไม่มีเคมีนะคะฟังป่าชนิดานะคะบางคนกลัวคุณจะกลัวเพื่ออะไรคะเพราะว่าเออครีมทาผิวนะคะก็ใส่อะไรไปบ้างนะจ๊ะอันนี้ นะคะครูจะหั่นมาเพื่อที่จะใช้เกี่ยวกับหน้าแล้วก็ ยีเป็นวิปครีมนะคะทาผิวก่อนนอนตื่นเช้ามาให้มาดูนะคะผิวจะหารูขุมขนไม่เจอคุณจะหารูขุมขนผิวแทบไม่เจอผิวมันจะเนียนละเอียดยิบเลยนะคะ ครูไม่เคยทิ้งนะคะครูไม่เคยทิ้งนะจ๊ะดูนะคะไม่เคยทิ้งค่ะใช้คุ้มโคตรๆค่ะครูถึงบอกว่าใครบอกว่าแพงคะสามร้อยห้าสิบใครบอกว่าแพง แม่เจ้ามันโคตรคุ้มมันใช้ได้ทั้งพอกหน้า มันใช้ได้เป็นครีมทาผิวที่ตัวทารักแร้ค่ะไม่ต้องใช้โลออนค่ะคุณ โอ้ยนะคะมันช่างหอมนะคะก็เป็นแบบคนตัวมหาเศรษฐีตัวหอมอะค่ะนะคะก็ไม่รู้ทำบุญมาด้วยอะไรนะคะถึงได้ตัวหอมขนาดนี้ไม่ต้องใช้ค่ะโรออนไม่มีนะคะตัวหอมเองนี่เลยค่ะสูตรเด็ดค่ะ ก่อนจะนอนค่ะคุณยีให้เป็นวิปครีมค่ะทาเลยค่ะใต้รักแร้นะคะเสร็จแล้วปล่อยให้แห้งค่ะเอาแป้งลงสักนิดก็ได้หรือไม่ต้องก็ได้แล้วก็ไปนอนซะเช้าขึ้นมาค่ะคุณคะไอ้รูขนนะคะมันจะขนจักแร้จะขึ้นยากมากมันจะแทบไม่ค่อยขึ้นเลยนะคะ แล้วมันจะไม่มีกลิ่น ตัวเราจะไม่มีกลิ่นเหงื่อจะออกมานี่เป็นน้ำเฉยๆไม่มีกลิ่น ลองดูนะคะที่เอามาให้ดูเพราะว่าเดี๋ยวจะหาว่าขี้โมเปล่ามโนเปล่าใช้จริงหรือเปล่านะอืมไม่รู้จะมโนไปทำไมเนาะของมันดีนะคะแล้วก้อนจริงเขานะคะอ่าคือก้อนแบบนี้นะคะอันนี้คือก้อนจริงของเขานะคะแล้วอันนี้ก็คือกล่องของเขานะคะจริงๆเป็นแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะก้อนสมุนไพรสามร้อยห้าสิบบาทถ้าบอกว่าแพงลองมาฟังดูนะคะว่ามันจะขายได้ยังไงถ้าบอกว่าแพงมาฟังค่ะเอาทีละตัวเลยนะคะ ครูจะทำอันตัวที่ครูทาผิวละกันก็คือตัวนี้นะคะครูจะจุ่มน้ำแล้วครูจะทำอะไรให้คุณดูนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูถ้าเคยดูแล้วก็ดูอีกนะคะจุ่มน้ำเสร็จนะคะครูก็ยีอยู่แบบนี้นะคะก้อนเล็กมันจะทำฟองได้ดีกว่าก้อนใหญ่อยู่แล้วนะคะเพราะมันถนัดมือนะคะเนี่ยค่ะคุณดูนะคะมันไม่ใช่สบู่ค่ะจริงๆมันคือครีมทาผิวจากสมุนไพรไล่ยุงได้ไล่แมลงได้ ช่วยในเรื่องกลิ่นตัวดูแลกลิ่นตัวดูแลเหงื่อที่เหม็นที่สำคัญที่สุดใครที่เป็นกากเกลื้อนเชื้อราใครที่เป็นสะเก็ดเงินคุณยีให้เกิดแบบนี้นะคะลมมันเป่าเนาะเพราะว่าครูเอาพัดลมเป่าโทรศัพท์เพราะโทรศัพท์ครูมันร้อนมากแล้วมันดับ นะคะเนี่ยค่ะคุณยีแบบนี้นะคะแล้วคุณก็อย่างนี้ก็ได้นะคะหมักหน้าไว้สักชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วล้างออกหรือคุณจะทาผิวนะคะจริงๆมันทาได้เพราะว่าคุณทาแล้วนะคะอาทาให้ดูอีกทีก็ได้นะคะจริงๆมันมือเปื้อนแล้วไงอ่ะนี่นะคะคุณสามารถลงผิวได้เลยนะคะอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทิ้งไว้เลยเนี่ยคุณดูนะถ้าใครที่ตามครูมาตั้งแต่ต้นครูจะเป็นคนที่มีตรงนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะมันจางลงจนแทบจะเนี่ยค่ะเพราะว่าเราทามันไว้นะคะมันจางจนแทบจะมองไม่เห็นแล้วนะคะเนี่ยค่ะมันทาผิวได้เพราะจริงๆมันเป็นครีมทาผิวแต่ครูต้องการให้มันใช้สะดวก ครูต้องการให้มันใช้ได้ทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นน้องเราน้องเราอะค่ะเขาเรียกว่าอะไรกันนะเด้อเออนั่นแหละในที่ลับอะนะคะเออน้องๆเราอะค่ะ เราใช้ได้เพราะบางคนมีตกขาวเพราะบางคนเนาะเออแบบว่านู่นนี่นั่นนะคะมันอาบทั้งวันอะไรนู่นนี่ เราก็สามารถใช้ล้างน้องเราได้คือมันอยากให้มันได้ทุกอย่าง Amazing ทุกอย่างอะค่ะเราค่ะจึง